สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขณะนี้นะครับผมยืนอยู่บริเวณนะครับ หน้า วิหารนะครับที่ทำจากไม้สักนะครับข้างหน้าก็เป็น ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปสักการะปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับไปพร้อมๆกันเลยครับ
บ่มีจ้ะ
เดี๋ยวเราบูชา เครื่องบูชาก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็ไปบูชามานะครับชุดละ ตามกำลังศรัทธานะครับแล้วก็ดอกกุหลาบสองดอกแล้วก็พวงดาวเรืองน้ำแดงหนึ่งขวดนะครับจากนั้นเรามาหยิบธูปครับ ธูป ธูปสิบหกดอกนะครับ พอดีเป๊ะเลย ไปจุดธูปครับ นะครับเราไปจุดธูปกันครับ บูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ บางทีก็จุดเก้าดอกทีก็จุดสิบหกดอกได้นะครับเพราะว่าเป็นมหาเทพนะครับ เราจุด ธูปแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะไปจุดธูป บูชาองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณด้วยคาถานะครับนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุลละกาโมละเพปุตัง ทานกาโมละเพทานัง ทิฏฐิกายะ กายเยกายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควา ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตาภัตปุริโตเวสสพุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าแต่องค์ท้าวเวสสุวรรณ สักการะแห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณ ขอบารมีแห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณ ให้โชคให้ลาภแก่ลูกแก่หลานขอความมั่งมีสีสุขขอความร่ำรวย จงบังเกิดแก่ลูกแก่หลานณ บัดนี้ขอสิ่งที่เป็นมงคล สิ่งไหนอันเลิศสิ่งไหนประเสริฐจงบังเกิดมีแก่ในชีวิตลูกชีวิตหลาน ทำการสิ่งใดอันเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้ผลสำเร็จทุกประการด้วยเถิด จากนั้นเราธูปไปปักครับ นี่ครับ เรา เปิดนะครับ เปิดฝาขวดเอาไว้นะครับเพื่อเป็นการบูชาองค์ ปู่นะครับจากนั้นนะครับเราก็พวงมาลัย กับดอกกุหลาบนะครับ ข้าแต่องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณขอแต่สิ่ง ดีงามจงบังเกิดในชีวิตลูกจะทำการสิ่งใดอันเป็นไปด้วยชอบด้วยธรรมพระไสยขอให้ผลสำเร็จทุกอย่างผู้เป็นมหาเทพโปรดประทานความร่ำรวย ความโชคดีแก่ลูกแก่หลานในการบัดนี้เถิด วัดพุทธวนาราม วัดป่าวังน้ำเย็น ตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับ สวยงามมากครับท่านผู้ ชมครับ เชิญชวนนะครับสำหรับท่าน ผู้ที่จะมาชมบารมีโอ้ตรงนี้เย็นมากเลย
เสียงตกเสียงตกใจเลยครับ
ตอนลงค่ะบางทีอย่าง
นี่เป็นธรณีประตูครับเดินข้ามนะครับ สวยงามมากเลยครับ นี่เป็น วิหารไม้นะครับที่มีความสวยสดงดงามมาก เราก็จะได้ดอกไม้นะครับ อันนี้ตามกำลังศรัทธานะครับ เรากราบสามครั้งนะครับจะมีคาถาอยู่ข้างหน้านะครับให้เราสักการะบูชา สัมพุทธัสสะ เทนะโตโย สัคคะนิพพานัง เทวมนุสสาปะนินัง เทนะตังธัมมังวรังทานัง เทวเสฏฐัง นะมามิหัง ข้าพเจ้าขอสักการะบูชาแห่งองค์พระปฏิมากรพระประธานนี้ สาธุสาธุ ข้าพเจ้าขอตั้งใจ
และดูของ ยิ้มไม่เป็น ให้พ่อมานั่งพ่อ พ่อ
ครับจากนั้นนะครับเราจะกราบสามครั้งนะครับ
เนี่ยเนี่ยตุ้มดี ไม่สวย
อ่ะ โอ้มีความงามมากครับสวยสดงดงาม เป็นวิหารไม้นะครับ ดูเสาสิครับ ใหญ่มากเลย วิหารไม้ครับอันนี้เป็นไม้นะครับ ศาลานี้เป็นไม้หมดเลย โอ้สวยจริงๆครับ กับสำหรับนะครับวันนี้ผมได้พาท่านผู้ชมนะครับมาสักการะนะครับ พระประธานในพระอุโบสถหลังนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ ขอบคุณและสวัสดีครับ